ท่านผู้ชมทราบไปแล้วล่ะนะฮะเลือกตั้งผู้ว่ากทมในรอบ 9 ปี
ค่ะ
มันส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเป็นนัยยะอะไรบางอย่างคนกรุงเทพมหานครเขาสะท้อนอะไรไปถึงรัฐบาล
ค่ะ
ท่านผู้ชมคงคิดกันออกถูกไหมครับ
ค่ะ
และอยากจะบอกนะครับว่าคุณชัชชาติสิทธิพันธ์คุณแน่มากเลยครับสถิติคุณก็ทำลายชนะคู่แข่งแบบว่าเอาจำนวนคู่แข่งที่ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งเมื่อวานนี้เอามารวมกันน่ะ
หมดอ่ะ ยังไม่ได้เท่าเลยอ่ะ
ยังไม่เท่าคุณชัชชาติเลยอะ
ไม่เท่าครึ่งหนึ่งของคะแนนเสียงที่คุณชัชชาติได้
เพราะฉะนั้นนะวันนี้ผมขอพูดแทนพ่อแม่พี่น้องนะครับไปถึงคุณชัชชาติครับเราไว้ใจคุณชัชชาติแล้วนะครับลงคะแนนเสียงให้แล้วและวันนี้คุณชนะในการเลือกตั้งเราหวังว่าจากนี้ไปกทมครับภายใต้การบริหารงานผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นจะดีขึ้นและทำให้คนกรุงนั้นประทับใจพอใจในผลงานของคุณชัชชาติยังไม่ได้เป็นผู้ว่าอย่างเป็นทางการเป็นว่าที่แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่ายังไม่ได้รับการรับรองหรือแต่งตั้งจากกกต.แต่คุณชัชชาติทำงานเลยครับวันนี้ไปวิ่งที่สวนลุมเสร็จปั๊บลงพื้นที่ดูปัญหาของพ่อแม่พี่น้องชาวกทมเลยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ค่ะ
นักข่าวของเราก็จ็อกกิ้งกับเขาด้วย
ไหวไหมอะเดีย
ไหวสิ
ไหวไหม
<laughs> ชุดพร้อม
คือเดียเนี่ยไปแอบรอตอนที่คุณชัชชาติจะวิ่งเสร็จแล้วกันแล้วก็แฟบเข้ามา
อ๋อ ไม่ได้วิ่งตั้งแต่ต้น
โอ้ฟิตจริงๆฮะ
ค่ะ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับออกมาวิ่งที่สวนลุมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคุณชัชชาติเขาจ็อกกิ้งแบบนี้ทุกวันแล้วก็ทักทายสื่อมวลชนน้องเดียก็วิ่งด้วยนะก็แข็งแรงอยู่น้องเดียเกษราบัวลอย
ค่ะ
คุณชัชชาติบอกแบบนี้นะครับ บอกว่า ผมมาวิ่งสวนลุมนะที่ในวันนี้นะก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดแรกที่เป็น passion
ค่ะ
เป็นจุดแรกที่เป็นจุดประกายให้ผมนั้นลงสมัครผู้ว่ากทมนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงกว่า1.3 ล้านคะแนนนะ1,300,000 คะแนน
ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าเป็นคนกทมตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นปัญหากทมจากหลากหลายมุมมองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากร่วมทำให้กทมนะครับซึ่งผมอยู่ตั้งแต่เด็กเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนโดยอย่างแรกเลยนะครับปัญหานะครับที่คุณชัชชาติบอกว่าผมต้องแก้โดยด่วนคือจุดที่มีปัญหาน้ำท่วมที่มันซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆฟังคุณชัชชาติครับ
ค่ะ
ผมว่าจริงแล้วเรื่องน้ำท่วมคงเป็นเรื่องใหญ่ที่ประชาชนคิดถึงนะแต่ว่าอย่าลืมเรื่องทางม้าลายที่ไม่ปลอดภัยใช่ไหม อย่างกรณีคุณหมอกระต่ายนี่เป็นเรื่องที่ต้องรีบเข้าไปทำเลยอ่ะความปลอดภัยเริ่มต้นนะแล้วผมว่าก็มีอีกหลายเรื่องเลยที่คนกังวลเรื่องฝุ่นพิษอะไรเงี้ยซึ่งจริงแล้วถึงแม้มันเลยฤดูกาลไปแล้วแต่เดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่มันผมว่าทุกอย่างมันต้องเริ่มวางแผนแล้วก็อย่างที่บอกว่าไอ้200กว่าแผนคงต้องคิดแล้วจะเพิ่มอะไรขึ้นไหมนโยบายรายเขตแต่ละจุดมีแล้วว่าตรงจุดไหนฟุตบาทมีปัญหาน้ำท่วมขัง ผมว่านี่เริ่มทำได้เลยฮะก็อย่างที่เรียนแล้วว่าถ้าเกิดข้าราชการกทมช่วยกรุณานิดนึงไปดูไอ้พวกเนี้ย แล้วเดี๋ยวจะมีอะไรปรับปรุงเพิ่มเติมก็บอกกันมาครับ
ค่ะ แล้วโอ้โห คือเรียกว่าขยันมากนะ คือเสื้อยืดของคุณชัชชาตินี่ที่พี่โปรโมทมาโดยตลอดนี่มีแต่คำว่าทำงานทำงานถูกไหมคะ
ค่ะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานี่ลุยงานแล้วนะจ๊ะ
อืม
คุณชัชชาติลุยงานทันทีเลยค่ะ ลงพื้นที่ไปจุดแรกเนี่ย ไปดูปัญหาคลองลาดพร้าวก่อนเพื่อนเลย เพื่ออะไรปัญหาน้ำท่วมไงนี่มันเขาเรียกว่าอะไร กระชั้นเมืองเข้ามาทุกทีแล้ว เข้าฤดูฝนแล้วเนาะคุณชัชชาติบอกว่าแม้ยังไม่ได้รับการรับรองจากกกต.อย่างเป็นทางการ แต่ปัญหาน้ำท่วมมันเป็นปัญหาเร่งด่วนไง
ค่ะ
จุดที่มีปัญหามากที่สุดก็ตรงนี้แหละจ้าคลองลาดพร้าวกับคลองบางบัว ไปดูก่อนเลย แล้วก็ย้ำว่าไม่มีเวลาฮันนีมูนแล้วไม่ต้องมานั่งดีอกดีใจอะไรกันหรอกช่วงนี้ทำงานเลย
ครับ
ต้องเริ่มทำงานเลยแล้วก็ปลื้มจังเลยท่านขยันสุดๆเลยนะคะ
ครับผม
ท่านพร้อมมากอ่ะ
ผู้สมัครอิสระ
เนาะ
เราหวังว่าภาพเหล่านี้ที่คุณชัชชาติทำงานนะครับให้กับคนกรุงเนี่ยคนกทมจะอยู่จนจบวาระเป็นภาพที่ประทับใจแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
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 เอาไปที่ป้ายหาเสียงของคุณชัชชาติกันบ้างนะครับที่จริงๆป้ายหาเสียงก็เก๋อยู่ฮะเล็กๆแบบนี้
ค่ะ เท่าเสาไฟฟ้า
ใช่ไหม
ไม่ไปบดบังการจราจร
ไม่เกะกะ
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญเอาไปทำกระเป๋าได้
ถูกไหม เนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนกทมเนี่ยนะเขาก็เอากลับไปเย็บเป็นกระเป๋านี่คุณชัชชาติบอกแบบนี้นะครับกระเป๋านะผมเห็นแล้วล่ะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ด้านข้างเป็นรูปคุณชัชชาติเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นหน้าคุณชัชชาตินี่แหละ
เออ
คุณชัชชาติบอกแบบนี้เรื่องนี้ขอปรึกษาฝ่ายกฎหมายก่อนได้ไหมว่าพี่น้องคนกรุงครับสามารถเอาป้ายเนี่ยเอาไปใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีเรื่องของข้อกฎหมายไงกฎหมายเลือกตั้งที่อาจเข้าข่ายว่าเป็นการให้สิ่งของ
ค่ะ
แลกเปลี่ยนกับการลงคะแนนซึ่งอาจทำให้ถูกฟ้องร้องจนถูกเพิกถอนสิทธิ์ได้
อ๋อ
อ๋อ
ส่วนตัวคุณชัชชาติมองแบบนี้ครับบอกว่าที่ผ่านมาประชาชนเนี่ยก็เก็บป้ายหลังการหาเสียงเลือกตั้งกันไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็มองว่าเหมือนเป็นการช่วยกันเก็บขยะในพื้นที่
นี่
วันนี้เอสังเกตตลอดการขับรถมาป้ายของคุณชัชชาติไม่มีเหลืออยู่แล้วนะคะ
ค่ะ เร็วมาก
เก็บไปแล้วเหรอ
ในขณะที่ป้ายของคนอื่นๆเนี่ยก็ยังมีหลงเหลืออยู่
อันนี้นี่คุณเอคุณชัญญาคุณผู้ชมเห็นไหม
เนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ
หน้าขนาดนี้ก็กลัวเขาขายความผิดไง
นี่แต่มีผู้รู้ทางกฎหมายบางคนก็ออกมาให้ข้อมูลแล้วนะบอกว่าถ้าตามกฎหมายการเลือกตั้งเนี่ยถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปเก็บเนี่ยคุณชัชชาติไม่ผิดแต่คุณชัชชาติห้ามไปแจ้งความนะว่าเอาทรัพย์สินของเขาไปแต่ถ้าคุณชัชชาติแจกเอง
ค่ะ อ๋อ อืม
เอาไปให้กับมือหรือเอาป้ายนี่ไปให้กับใครอะไรอย่างเงี้ยอาจจะผิดกฎหมายเลือก
ค่ะ ค่ะ
มีคนเตรียมไปร้องเรียนคุณชัชชาติเหมือนกันนะ
ตั้ง ไปร้องละไม่รู้จะร้องแล้วจะได้ผลอะไรหรือเปล่า
ครับผม
ค่ะ
ก็ถ้าหากว่ารักคุณชัชชาติก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม